สวัสดีครับนี่เป็นเหลี่ยมตะกร้อเดี่ยวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเจ้ากั๊กเซเว่นนะครับ ฝั่งโน้น ชื่อน้องต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ แต้มตามหลังอยู่1-0นะครับตอนนี้สกอร์1เท่าเลยนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ แปข้ามฟรีสไตล์นะครับ อยู่สนามบุรีรมย์นะครับ เขตประเวศนะครับ สกอร์1-1ครับ1-1ครับ ได้มา1แต้มนะครับ2-1นะครับ
กักมารอนะ ไม่กักอ่านแล้ว
เจ้ากักมั่นใจมากนะครับเหลี่ยมนี้
ตอนนักใหม่มันสู้
สกอร์2-1ครับ มาอีก1แต้มนะครับ3-1แล้วนะครับ เจ้ากักยังจับทางไม่อยู่นะครับ ไปอีกแล้วครับ1แต้มครับ
กักยืน
4-1นะครับ
ยืนบีบซ้ายไว้เยอะๆกันไว้
รู้สึกว่าฝั่ง น้องจะเสิร์ฟดีมากนะครับ4-1ครับ แต่ก็ดีนะครับตรงนี้5-1ครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โห แต้มค่อนข้างห่างแล้วนะครับ1-5ครับ
เหมาเลยนะอย่างนี้
เอาละครับเจ้ากักเสิร์ฟกินบ้างนะครับ2-5แล้วครับ ดึงราคาอยู่หรือเปล่าครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
แหลมแหลมหน่อยแหลมแหลมสุดๆหน่อย
สกอร์2-5ครับ ออกนะครับตรงนี้5-2ครับ เอาแล้วครับแตกแล้วครับเจ้ากัก
กักเปลี่ยนข้างไหม
6-2นะครับ กรรมการ บอกแต่ก็เสียนะครับตรงนี้ ไม่เสียนะครับเท่าที่ผมดูครับแต่ไม่เป็นไรครับ กรรมการบอกเสียก็ต้องยอมรับคำตัดสินกรรมการนะครับ สกอร์2-6นะครับ เอาแล้วครับมาหนึ่งแต้มครับ
ไปพยายามได้เสิร์ฟให้เยอะ
สกอร์มาหนึ่งแต้มนะครับเป็น3-6นะครับ เจ้ากักเสิร์ฟลูกนี้ครับ สนามลื่นหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ รู้สึกเห็นน้องจับลูก รู้สึกว่าเหมือนจะเซนิดหน่อยนะครับ เจ้ากักได้ไหมหนึ่งแต้มนะครับ สกอร์4-6ครับ ไล่เส้นลูกนี้ยังอยู่นะครับ
ไม่กินนะน้องไม่กินนะน้องไม่กิน
เอา เจ้ากักจับทางได้แล้วครับแต่ยอดเบาๆ สกอร์ตอนนี้5-6นะครับ เดี๋ยวลูกนี้ไปไหนครับหน้าซ้ายครับ ตีหัวอ๋อครับลูกนี้ สกอร์ตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับ6-6ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ กรรมการขานแต้มผิดนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่6-6นะครับ กรรมการขาน7-6นะครับต้องเสิร์ฟใหม่นะครับ ดูลูกนี้ครับเจ้ากักไปหน้าไหน โอ้โห แต่ก็ออกนะครับ
ไม่ได้นะเนาะ ไม่ถูกต้องนะที่จริงนะ ถ้าเป็นทีมงานเขาเนี่ยตัดแต้มเลยนะ
เอาละครับ เจ้ากักลากหางครับ โอ้โหเหลี่ยมดีมากครับตรงนี้ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่6-6นะครับ ดูเจ้ากักจะเสิร์ฟไปไหนครับ โอ้โหทำดีมากครับ เป็นเหลี่ยมแปรข้ามฟรีนะครับ ทีม13ไม่ดิวนะครับ สกอร์6-6ครับ
ไปกัดโอ้ยล็อกไว้อยู่แล้ว
ติดแง่งครับลูกนี้โอ้ เรียบร้อยครับลูกนี้เสียนะครับ ได้ไหมหนึ่งแต้มนะครับ สกอร์ตอนนี้เป็น7-6แล้วนะครับ
ไม่ได้ล็อกเหลี่ยมไว้เนาะโอ้หาเพื่อเสียดายดิ
แล้วก็ดีนะครับตรงนี้8-6นะครับ เอาละครับลูกนี้ เจ้ากักทำไงครับ ปาดหน้าซ้ายนะครับ
กักให้มันสุดหน่อยมันสุดหน่อย
เจ้ากักพยายามกระตุ้นตัวเองนะครับ เพื่อจะเล่นให้ฮึกเหิมกว่าเดิมนะครับ ทางเงียบไม่ได้นะครับ ฟอร์มไม่มาครับ เอาละครับ ทำไงครับลูกนี้กระทืบติดเกี่ยวโอ้โหเสียนะครับ สกอร์8-6นะครับ
ไปกัดดันขึ้น
เจ้ากักจับทางได้แล้วครับยอดหน้าซ้ายครับลูกนี้ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่6-8นะครับ
เตะแล้วเห็นไหมน่ะทำอะไรได้กัก
โอ้โห น้ำหนักดีมากนะครับลูกนี้
เดินเดินเดินแต่ก็เขาย่อตัวแล้วเดินเลย เอาใหม่กักเอาใหม่ เขาเติมไม่กินแล้ว
สกอร์8-6นะครับ
ออกครับ
อ๋อครับลูกนี้
แข็งกว่านี้ก็กินมัน
สกอร์6-8นะครับ ยังอยู่นะครับ สกอร์8-6นะครับ แต่ก็ดีนะครับกรรมการบอกครับนี้ ได้มาอีก1แต้มนะครับ9-6นะครับ9-6นะครับ ยังอยู่นะครับโอ้โห สุดยอดมากครับตรงนี้ น้องเล่นสบายมากครับไม่เก่งเลยนะครับ เจ้ากักก็เป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ เดี่ยวแบบมวยซุ่มนะครับไม่ค่อยได้ออกงานให้เห็นนะครับ10-6นะครับ ไปครับลูกนี้ลากไปข้างหน้าครับทำไงครับลูกนี้โอ้โห ปาดไม่ข้ามนะครับ11-6แล้วนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับเกม12นะครับไม่ใช่เกม13นะครับผมเข้าใจผิดนะครับ ดูครับเกมไม่เกมครับติดเกี่ยวครับอย่างนี้เกมไหมครับ ยังไม่เกมนะครับ โอ้โหยังอยู่นะครับ เปลี่ยนทรงครับ6-11นะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ ได้มาอีก1แต้มนะครับ เป็น7-11นะครับ สกอร์7-11นะครับ โอ้โหยังอยู่นะครับ โอ้หลังเท้าครับ หลังเท้าซ้ายด้วยนะครับลูกนี้ ไม่อยู่นะครับ
ไหนไม่สักวะ
เจ้ากักเสียดายมากครับ สกอร์ตอนนี้ 11-7 นะครับเกมไม่เกมครับ เจ้ากักให้คำตอบนะครับ เจ้ากักทำไงลูกนี้หน้าซ้ายโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ สกอร์ตอนนี้ 7-11 นะครับ สกอร์ออกนะครับลูกนี้น่าเสียดายมากครับ แต้มเดียวเกมครับ เกมไม่เกมดูลูกนี้ครับ
ไปกักไป
ดูเจ้ากักลากลูกนี้ครับ ท้ายคอร์ดนะครับ โอ้โหเกมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ